สวัสดีครับมังกรเหล็กเปิ้ลนครครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
เดือนหนึ่งเต็มๆครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่
บางแสนไฟครับ
ไฟต์นี้ไปซ้อมบางแสนเลยนะ
ใช่ครับ
คือมันเขามีคู่ปล้ำคู่ซ้อมเยอะใช่ไหมนั่น
ใช่ครับ
ว่าไปไฟต์แรกเลย
ใช่ครับ
อืมแล้วตอนนี้เราอายุ
สิบเก้าปีครับ
สูงเท่าไหร่เนี่ยตอนเนี้ย
ร้อยเจ็ดสิบแปดจุดเก้า
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
หกสิบสามนะครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
เมื่อเขาอ่ะ
วันนี้มาเจอรุ่นพี่นะเฉียบขาดเคยต่อยกันไหม
ไม่เคยครับ
ไอ้นี่ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
มีบ้างครับ
เขามวยสไตล์อะไรอะ
ตอนมาเตะขาครับ
วันนี้มาเจอรุ่นพี่วางเกมวางแผนให้ดี
เรื่อยๆครับ
ตามสไตล์แล้วนะ
ครับผม
มีอะไรเดี๋ยวแก้ไขอุ้ยพูดดีแต่วันนี้เขามาป้องกันแชมป์เราเป็นผู้ท้าชิง คิดว่าวันนี้มาเข็มขัดนี้กลับบ้านได้ไหม
มั่นใจว่าเอากลับได้ครับ
มั่นใจ มั่นใจเลยนะ
มั่นใจ
วันนี้ต่อยเวทได้ร้อยยี่สิบหก
ร้อยบวกครับ
เมื่อกี้ลองสอบหนักแล้วเป็นไงบ้าง
เกินอยู่ปอนด์ครับ
ก็เดี๋ยวมาวิ่งยืดเส้นยืดสาย
ครับผม
ล่าสุดเราต่อยไว้กับ
ปอนเสน่ห์ครับ
วันนั้นต่อยที่
ตอนที่เกาะสมุยครับ
เป็นบ้าง
ชนะมา
เคยชนะมาเวทเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบหกเหมือนกันครับ
ก็เวทนี้เลยวันนี้ก็ร้อยยี่สิบหกนะ
ผม
มั่นใจป่ะวันนี้เอาเข็มขัดกลับบ้าน
มั่นใจครับ
อืมโอ้แล้วไปอยู่ที่บางแสนเป็นไงบ้างไฟแรกเลยที่ไปซ้อมที่นู่น
ใช่ครับการฟิตซ้อมการเก็บตัวการบำรุงดีครับ
อืมเดี๋ยวถึงเลย
ครับผม
มั่นใจเลยวันนี้
ใช่ครับ
คุ้มมากี่กิโลไฟนี้
ห้ากิโลนะครับ
ต่อยมวยไทยมาของเราหลักเท่าไหร่แล้วตอนนี้
น่าจะ แปดสิบเก้าสิบได้
คนจังหวัด
นครศรีธรรมราชครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็เจอเชียร์เลยนะครับมังกรเล็กไปนะครับผมเต็มที่ครับ
วันนี้คู่เอกช่วงสองนะพร้อมเข็มขัดเอากลับบ้าน
ครับผม ครับผม
อ่ะวันนี้ขอให้น้องโชคดีก่อนครับ
ครับ